คันนี้พี่ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ยอะไรยังไงบ้างคะพี่
ร้อยเดียวค่ะออกรถร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวเลยใช่ไหม ร้อยเดียวได้จริงๆใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
รับรถเช่นเคยค่ะวันนี้อยู่กับพี่ภูนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ภูแนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่มาจากจังหวัดไหน
อ๋ออยู่ยโสธรนี่แหละค่ะอยู่ดงแคนใหญ่
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างดูรถเป็น NISSAN NAVARA NP สามร้อย
ค่ะ
สวยไหมคะ
รถสวยถูกใจค่ะซื้อไปใช้งานเองที่บ้านค่ะ
อ๋อโอเคพี่มาเห็นรถคันนี้ได้ยังไงคะ
ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะดูค่ะ
แวะดูถูกใจจองเลย
ถูกใจคันนี้ใช่ค่ะรถสวย
คันนี้พี่ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ยอะไรยังไงบ้างคะพี่
ร้อยเดียวค่ะออกรถร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวเลยใช่ไหม ร้อยเดียวได้จริงๆใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคอยากจะฝากบอกสุดท้ายกับกล้องนิดนึงค่ะสำหรับใครที่กำลังอยากได้รถดูรถอยู่ฝากบอกอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้หน่อยนิดนึงค่ะ
ค่ะใครอยากได้รถแต่ไม่มีเงินเยอะร้อยเดียวก็ออกได้ค่ะพนักงานบริการดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะทางนี้ก็สุดท้ายหนูขออนุญาตเป็นตัวแทนของศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะขออนุญาตอวยพรให้รถคันนี้นำพาเงินนำพาทองเข้ามาในกระเป๋าพี่นะคะทำอะไรทำมาค้าขึ้นเฮงๆรวยๆค่ะพี่ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ยินดีมากๆที่ได้บริการพี่วันนี้ขอบคุณมากๆได้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวหนูให้พี่ๆเขาไปเติมน้ำมันให้กลับบ้านด้วยโอเคขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบริการเยี่ยมค่ะ โอเคโอเคขอบคุณค่ะ